สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ช่องอะไรครับ
ช่องฟาริ Channel
ช่อง FarisFun Channel ใช่ไหม
ใช่
ช่องนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
มีอะไรบ้าง
มี ฟาริสแม่ ย่า
พ่อป้าดวง
ยิกู
ยักษ์
พ่อจะไปดู ตรงนั้นก่อนนะ
ไปไหนครับ
ไปดูบนห้องแม่ ว่ามีอะไรบ้าง
ไหนครับ
ไปไหนอ่ะ
ใช่แล้ว ว้าวนี่ห้องใครอ่ะ
ห้องฟ้า
ห้องฟาร์มมีอะไรบ้างครับ
มีอันนี้ด้วย
ไหนครับ มันคืออะไรอ่ะ
ต้นไม้
ต้นลิ้นมังกร
ต้นลิ้นมังกร
ใช่
แล้วก็มีโม
เอาไว้ฟอกอากาศ
แล้วก็มีโมสามอัน แล้วก็ ไฟ
เอาไว้ทำอะไรครับอันนั้น
เอาไว้ดูมองเห็น
เอาไว้จับยุงอันนั้นน่ะ
เอาไว้จับยุง
ตกแล้วเอาไปเก็บเร็ว แล้วมีต้นไม้อะไรอีกอันนี้ต้นอะไรต้นลิ้นมังกรด้วยใช่ไหม
ใช่
เอาไว้ฟอกอากาศ และอันนี้ เครื่องฟอกอากาศสองอัน ของใครเนี่ย
ของฟาวิสเพราะว่าฟาวิสอยากเอาอ่ะแม่ก็เลยซื้อให้แม่ใจดี
ไหนไหนฟาริสตัวไหนครับ
ฟาริสตัวเล็กอยู่เพิ่งออกมาจากแม่ตรงนี้
แล้วอันไหนแม่
นี่
แล้วอันไหนพ่อ
นั่น
โอ้พ่อตัวใหญ่
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ปิดให้พ่อเลย
โอ้
ปิดหน่อยเร็ว น้องฟ้าบอกหน่อยเร็วว่า มีดาวอะไรบ้าง ในห้องของฟ้า
ซันเมื่อกี้นี้ไหนเอิ้นมาทุ่มไปเดินแค่เดินด้วยนะเนี่ยตุ่นผู้เฒ่า
พลูโตไม่มีแล้ว
โฟโตอ่ะไป หาเนอร์เซอรี่อยู่
ทำไมอ่ะไปหาเนอร์เซอรี่อะไร
ก็เพราะว่ายังเด็กอยู่ไง
พลูโตเขาตัดออกจากระบบสุริยะแล้ว
ว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันอยู่ไกลมาก เขาก็เลยให้เหลือแค่นี้ไม่นับพลูโตแล้วนะ
เพราะว่าจะให้พลูโตมันปล่อยมาเลยสงสารอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันชอบพลูโตอ่ะ เพราะว่ามันยังไม่อยู่
เอาลงมาทำไมเนี่ย
เอาลงมา เล่นไง โดยม้วนหมุนติ้ว ย โดยม่วงเล็ก
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ตัวเล็กต้องอยู่ข้างหน้าก่อนตัวเล็กเบบีอ่ะ
เขาอยู่บนนู้นก็ดีแล้ว
ไม่ดีไม่สนุกเลยอ่ะเดี๋ยวเขาร้องไห้เขากลัว
กลัวอะไรอะครับ
เขาเขากลัวตก
เขาตุกกลัวอะไรนะ
เขาตัว เขากลัวตก
แล้วฝั่งนู้นตัวอะไร ฝั่งนู้น ตุ๊กตาใครเนี่ย
ตุ๊กตาฟาวิเยอะ อันนี้วิ่งตาใคร
แว่นตาพ่อไงครับผม
ไม่ใช่ อันนี้มันอันเวกอันนี้ของฟาวินไม่ใช่หรอ
ลองใส่ดู ใส่ทางนั้นถูกแล้วใช่ไหม
ถูก
แล้วใส่ทางไหนให้ถูกอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยฟาวิน
ผิดทางแล้ว
เนี่ยเห็นไหมนี่ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมฟาวินใส่ได้เพราะว่า
กลับด้านแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ มองเห็นไหม
เห็น
น่ะ มันจะตกเห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นของพ่อ
เหลือจะตก ตก
ตอนนี้น้องฟาก็เปลี่ยนชุดนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ
เห็นไหม เห็นไหมนี่
กำลังจะไปไหนครับผม
จะไปปั่นจักรยาน แม่แม่บอกใส่ได้อยู่ก็ใส่ได้อยู่
ใส่ผิดข้างครับผม สลับกัน นั่นล่ะ
อืม
อ้าวแปะเลย รองเท้าอะไรเนี่ย สไปเดอร์แมน
ใช่
เล็กไปแล้วหรือเปล่าครับผม
ไม่เล็กหรอกเห็นไหมใส่ได้อยู่
เท้าโผล่มาออกขนาดนี้เนี่ยนะ เตรียมพร้อม เปิดประตูเลยครับ
แม่ทำไมไม่ปั่นจักรยาน
เดี๋ยวแม่ไปเอาจักรยานก่อนครับผม อ่าเปิดประตูเลย ทำอะไรครับผม
แม่ไปเอาจักรยานก่อน
โอเค โอเค รอแม่ด้วยนะ
ครับ
เอาออกไปก่อนครับผม เดี๋ยวแม่เอาของแม่ไป
<laughs>
มาเร็วครับ อุ้ย เดอะแฟตมาแล้ว เดอะแฟตไปไหนครับ ไปไหนครับผม
เฮ้ย ไปเล่นกับไฟ
ไปไหนครับ
เล่นกับไฟ
อืม อุ้ย แม่ถึงแล้ว
เดี๋ยว
ระวังครับผม
เราชนะ
อุ๊ย <laughs> ว้าว
ตัวเล็กใช่ไหม ตัวตัวใหญ่ใช่ไหมใช่นั่นเหมือนกัน
คนนี้คนนี้ใครเอ่ย แนะนำหน่อยครับ ใครครับ ใครครับ
ใช่
ก้อยเป็นเพื่อนฟาริสใช่ไหม
ใช่
ใช่ไอ้นี่ใคร
นี่ ไอ้ไข่นี่
<laughs> คือใครครับ
นี่
คือน้องของก้อยใช่ไหม
นี่ใช่
อ๋อครับ
ใช่ นี่นี่
ให้น้องเล่นด้วยนะ
โอ้ย โอ้ยนั่งนั่งตรงนี้เพราะว่าตัวใหญ่พักกันได้ นั่ง เยี่ยมไว้เอาไว้ แล้วก็ ได้ใช่ ใส่ทรายลงไป
ใส่ทรายลงไปตรงไหน
ตรงนี้จะปลูกต้นไม้กัน เนี่ยตังแล้วจะเอาหาชิ้น เย้
อุ้ยนั่นไง น้องก้อยเจอแล้วเห็นไหม
เย้
อุ้ยเจอหนึ่งอัน น้องฟ้าหาเร็ว น้องฟ้าหาเร็ว
เย้ เจอแล้วเจอแล้วของฉันโอ้นี่อุ้ยได้โอ้ได้
ใครเจอเยอะกว่าชนะนะ
นี่ไงได้แล้ว
เล่นเสร็จแล้วก็มากินข้าว จนหมดถ้วยเลย นี่ไง วันนี้น้องฟ้าก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ